สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่ ห้า กันยายนนะครับ ราคาของทองคำก็ปรับตัว ไซด์เวย์นะค่อนข้างอยู่ในกรอบที่เราคุยกันในรอบที่แล้วนะแผนของที่เราคุยกันแผนที่แล้วถ้าเกิดใครจำได้ ผมจำไม่ได้ว่าเราดัก short กันโซนนี้หรือเปล่า แล้วราคาก็ลงมาในโซนแนวรับ หรือว่าราคาลงมาในโซนแนวรับก่อน อันนี้จำไม่ได้ แต่ถ้าดูจากเส้นแล้วน่าจะชนแนวต้านก่อนหรือเปล่านะครับ ชุดนี้แล้วก็เราน่าจะ buy กันตรงโซนนี้ แล้วก็ได้เล่นรอบเร่งตรงชุดนี้รอบหนึ่ง แต่จริงๆคาดหวังว่ามันอาจจะไปถึงโซนด้านบนแต่ปรากฏว่ามันไปไม่ถึง แล้วก็ร่วงลงต่อ เราน่าจะตามในส่วนของตัวเคสของ wave สี่ แล้วผมก็เลยบอกไปในไลฟ์ของวันอาทิตย์ว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาตรงโซนนี้ได้ ราคาก็ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการดีด rebound ขึ้นมา ใครที่จะเล่นรอบเล่นของ wave สี่แล้วตามแผนมานี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันว่ามุมมองราคาขึ้นมีการเปลี่ยนไหม รวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามนะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำด้วยตัวเอง ก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนครับ ตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นกลุ่มอัปเดตแผนของทองคำ Crypto นะครับ ใครที่สนใจอยากเทรดเทรดบิตคอยน์ทุกวันเทรดทองคำทุกวันเนี่ย อันนี้แนะนำเลย ส่วนสินค้าอื่นก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียน แล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมที่ช่องทางที่เรามีทุกช่องทางนะครับ ทีนี้ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดนะ ยังไม่มีบัญชีนะ อยากจะเริ่มต้นลองเทรดครับ ฟังแล้วสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้ ซึ่งอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Broker Exness นะครับ ข้อดีของเขาก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะครับ อย่างอย่างเร็วเนี่ย ห้าถึงสิบ นาทีครับ เงินก็เข้าพอร์ตแล้ว หรืออย่างช้าเนี่ยไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงนะของ Exness ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟรีค่า swap เวลาถือครองข้ามวัน ก็คือถือ Bitcoin run trend ถือทองคำ run trend ได้ ซึ่งตรงเนี้ยบางโบรกจะมีอยู่ในส่วนค่า swap เป็นค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นจากการถือออเดอร์ข้ามวันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอันสุดท้ายก็คือระบบป้องกัน stop out ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเวลาที่เกิดข่าวหรือเกิดการ slippage กราฟจะสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดราคากลับไปที่ทางเดิมเนี่ย พอร์ตเราก็จะยังอยู่นะครับ ประมาณนี้ใครสนใจอยากลองใช้ก็ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ทีนี้กลับไปที่กราฟของตัวทองคำที่เราคุยกันในไลฟ์เห็นไหม <coughs> ขอไปครับ อันนี้ก็คือเราตามเคสของตอนนั้นสี่ยังไม่จบ ตรงนี้มันเราก็เลยบอกว่าไอ้ตอนนั้นมันน่าจะเป็น wave สี่ของขา C ใช่ไหมอ่ะใครจำได้บ้างก็คือที่เราคุยกันในไลฟ์คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรากฏว่ามันลงไปก่อนนะ เนี่ยก็ใกล้เคียงนะ ราคามันมาใกล้เคียงกับแนวต้านให้ไว้ลงมาแล้วก็ดีขึ้นมาแล้วตอนนี้ลงมา ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนละชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อ ตรงนี้ผมลบออกได้เลย กลับไปดูภาพของ time frame month นิดนึงครับ Time frame month เราตาม wave ห้า เราตาม wave ห้าเหมือนเดิมนะครับก็คือ ห้าในภาพใหญ่ นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าไอโครงสร้างของชุดนี้เราคุยกันอยู่สองเคสก็คือ อันที่หนึ่งก็คือเรานับเป็นเทรนตรงๆเลยก็คือ A หรือหนึ่งตรงนี้ ย่อสองหรือ B ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นสามหรือ C ตรงนี้อ่ะอันนี้คือไอเดียที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ไอเดียที่สองเรานับเป็นเทรนแยกก็คือ A B C X A แต่ข้อสังเกตตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าไซส์ตรงนี้ระยะทางมันเทียบกับ ก้อนนี้แล้วก็ชุดนี้มันค่อนข้างมีความแตกต่าง ผมก็เลยจะตามเคสของ เคสแรกก็คือเป็นอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งหรือ A ย่อสองหรือ B กำลังขึ้นสามหรือ C ครับซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ย upside ในการขึ้นอาจจะเปิดแต่ว่าเราต้องไปดูว่าภาพใหญ่เป็นอะไรนะผมยังไม่ได้พูดถึงในเคสที่ใหญ่กว่า time frame month นะครับอาจจะเป็น wave ห้าหรือเป็นขา A เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเพราะว่านั่นเป็นภาพค่อนข้างไกลเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็คือ ในตัวชุดเนี้ย ถ้าเราวัดขอบเขตถ้าเป็น wave สามเนี่ย ขอบเขตของเขาก็จะอยู่ที่ ถ้า อันนี้เอาแค่แบบ เป็น wave สามธรรมดาเนี่ยก็คือนู่นเลยนะ สามพัน ถึง สามพัน ก็คือตีซะ สามพัน เลย สามพัน ถึง สามพันสองร้อย แต่ถ้าเอาเป็นแค่เคส non เอ บี ซี ก็เนี่ย สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เป็น target แล้วก็ สองสี่ศูนย์แปด อันนี้ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือ ถ้าเป็นแค่ non เนี่ย สอง สองหกสองห้า เป็น target นะครับในภาพใหญ่ ทีนี้เราก็มาซูมดูในเคส ภาพย่อยว่ามันจะให้เป้าเราตรงนั้นไหม คืออะไรครับก็คือโครงสร้างตรงนี้ พอเรามาดูตรงนี้เรามองว่าตรงนี้คือขาสามหรือ C ใช่ไหม เราก็เลย drop มาดูใน time frame month เนี่ยเราเห็นว่ามันมี segment ที่หนึ่ง segment ที่สองนะอาจจะเป็น wave หนึ่ง wave สองแล้วก็กำลังอยู่ใน wave สามที่เรากำลังตามอยู่ซึ่งสามตอนนี้ยังไม่จบนะครับกำลังอยู่อาจจะเป็นคลื่นห้าถ้าเกิดใครจำได้นะครับคลื่นห้าย่อย ซึ่งในเคส สามสีฟ้าเนี่ยจะมีคลื่นหนึ่งย่อยคลื่นสองย่อย คลื่นสามย่อยคลื่นสี่ย่อยแล้วก็คลื่นห้าหรืออาจจะเป็นเคส non เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้น เราซูมเข้าไปดูครับตอนนี้เรากำลังตามเคสของ สาม เอ็กซ์ อยู่ นะครับ สาม เอ็กซ์ แล้วเราซูมเข้าไปดูครับ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ที่ห้าในส่วนของ segment ที่ห้าเนี่ย target ของเราเนี่ยเหลืออีกนิดนึงนะครับก็คือประมาณเท่าไหร่ สองห้าห้าเจ็ดนะครับไอ้ target แรกเนี่ยถึงแล้ว ขอบเขตของ wave ห้าตอนนี้ยังไม่ได้เกินนะที่เราวัด อ่ะ ขอบเขตของ wave ห้าเดี๋ยวนะ wave หนึ่ง wave สอง wave สาม อ่ะในขอบเขตของ wave ห้าคือที่เรา mark ไว้โซนด้านบนยังไม่เกินนะก็คือไปได้ถึงสองห้าเจ็ดสามหรือว่าจะจบตรงนี้ก็ได้เพราะว่าขั้นต่ำของห้าคือ สามสิบแปดจุดสอง ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมจบแต่ถ้าเป็นเคส non นะครับเคส non เนี่ยควรถึงนู่นเลยสองหกห้าหนึ่ง สองเจ็ดห้าหนึ่งนะครับแต่นั้นเป็นเป้าค่อนข้างไกลซึ่งถ้าเป็น non เนี่ยอันนี้คือหนึ่งชุด A B C X A A ลองดูว่าสมส่วนไหมก็ก็ใกล้จะสมส่วนแล้วนะนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่ามันจะถึงไม่ถึงก็คือโครงสร้างภายในจุดเริ่มต้นของขาห้าตรงนี้หรือขา A ชุดถัดไปของ non ชุดที่สองนะครับตรงนี้เราตามของ wave ห้ากับ A of non สองครับ non ชุดที่สองอ่ะก็คือตรงนี้คืออะไรครับ A B C X A อ่ะ A ต้องหมายถึงตรงนี้อันนี้คือ non สองอันนี้คือห้าความแตกต่างของเขาคืออะไรถ้าเป็น A ก็คือย่อเพื่อไปต่อนะครับย่อเพื่อไปต่อส่วนถ้าเป็นห้าก็คือจบอาจจะพักตัวแรงๆก็พักตัวเข้าสู่อะไรครับขึ้นสี่นะครับอันนี้คือบ่งบอกขึ้นสามยังไม่จบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในต่อตอนนี้จุดเริ่มต้นของขึ้นขึ้นห้าหรือ A คือสองสองแปดหกนะครับเรา drop ดู time frame week ครับเรา drop ดู time frame week เราก็เลยซูมเข้ามาดูว่าเราตามเป็น segment ที่หนึ่งถ้าเกิดใครจำได้นะก็คือ segment ที่หนึ่งหรือ A นะครับตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองใช่ไหมขึ้นสามอ่าผมเขียนเป็นแบบนี้ก่อนนะหนึ่งหรือ A สองหรือ B สามหรือ C ตรงนี้เป็นสี่หรือ X นะครับกำลังขึ้นห้าหรือ A อ่านี่คือ target ทีนี้เราก็มาซูมย่อยดูต่อไอ้ห้าหรือ A ที่เราผมบอกเนี่ยมันมีโครงสร้างของราคาคืออาจจะเป็นหนึ่งย่อยหรือ A ย่อยย่อสองย่อยหรือ B ย่อยกำลังขึ้นขาสามหรือ C ย่อยซึ่งขาสามตัวเนี้ยมีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสจบแต่อย่าลืมนะว่าถ้ามันขึ้นต่อเลยสามอาจจะยังไปต่อได้อีกเพราะตรงนี้มันโครงสร้างมันยังค่อนข้างซับซ้อนถ้านับเป็นเทรนตรงๆก็ได้ถ้าเป็นเทรนตรงๆก็อาจจะจบแล้วเดี๋ยวเตรียมพักขาสี่สีฟ้าตรงนี้ก็คือสี่หรือ x สีฟ้าในดีกรีถัดมานะครับที่เรามองว่ามันอาจจะพักมาที่ชุดนี้นะครับแต่ทั้งทางนั้นตอนเนี้ยถ้าเราเทียบโครงสร้างราคาของสองหรือ B เนี่ยตรงเนี้ยยังใช้เวลามากกว่าตรงนี้อาจอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นบริบทของการเก็บของตรงนี้เป็นบริบทของการทิ้งของก็ได้กรณีที่เป็น impulse แต่ถ้าเป็น impulse ชุดเนี้ยข้อสังเกตก็คือราคาไม่ได้ขึ้นเป็นชุดขึ้นขยายถ้าเราวัดดูชุดนี้ ราคามันติดอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักมันจะตกไปที่สามเรื่องของ diagonal มากกว่าอาจจะเป็นการพักสี่ซึ่งสี่อาจจะเป็นซิกแซกก็คืออาจจะติดย่อมาเป็น A แล้วเดี๋ยวมีดี rebound B แล้วเดี๋ยวมีขึ้นขา C อีกสักขาหนึ่งก็ได้ อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น poly A นะครับ A rebound B นะครับ ถ้าจบ B ก็เดี๋ยวจะมีลงขา C อีกนะครับ ส่วนเคสที่สองคืออะไรครับ ที่ที่ที่มองออกตอนนี้ก็คือ เป็นเคสที่อ่า C หรือ X จบ อันนี้ขึ้นขาห้าหรือ A เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ่งบอกในภาพตอนนี้ในระยะสั้นคู่ก็คือไม่ว่าจะเป็น B หรือ C เนี่ย ตอนนี้ B อาจจะยังไม่จบก็ support ในการขึ้นระยะสั้นก่อน ส่วน C หรือ X เนี่ยถ้าจบก็คือขึ้นห้าหรือ A ตอนนี้เป็นภาพของการขึ้น เพราะฉะนั้นภาพระยะกลางเนี่ยตอนนี้ขาขึ้นเริ่มกลับมาได้เปรียบ แต่ต้องระวังเคสที่หนึ่งให้ดี เพราะว่าถ้าเคสที่หนึ่งเป็น B เพื่อลง C มันอาจจะเป็นการย่อเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเพลินนะครับ อย่าเพิ่งเพลิน เพราะว่าโครงสร้างราคายังไม่ได้ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นเคสที่หนึ่งส่วนตัวให้น้ำหนัก เก้าสิบ คะแนน เคสที่สองให้น้ำหนักประมาณ แปดสิบ ก็เดี๋ยวมาว่ากันที่ชุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เห็นเพิ่มเติมชุดนี้ควรจะเบรก หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้ไปก่อน เพื่อทำลายเงื่อนไขภาพของ ซิกแซก ด้วยนะครับ ทีนี้อ่าอันนี้คือโครงสร้างดีกรีที่ที่ที่ใหญ่กว่า กับอีกเคสหนึ่งก็คือสามหรือ C เนี่ยยังไม่จบ อันนี้เป็น worst case เพิ่มขึ้นมาเลย ก็คือเคสเนี่ยยังไม่จบ ตรงนี้เป็นแค่โครงสร้างด้านใน ซึ่งอาจจะเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วไปสามต่อ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือขึ้นต่อเลย แต่ความแตกต่างก็คือเคสเนี้ยมันจะขึ้นต่อได้เลย โดยไม่ต้องกินเวลาเหมือนเคสที่หนึ่งเคสที่สองก็จะคล้ายๆกับเคสที่สามเพราะฉะนั้นโอเคผมเอาสองเคสนี้มาเป็นเคสเดียวกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเป็นเคสไหน ทีนี้เราไปดับไปดูจุดนี้ครับ จุดที่ย่อลงมา แล้วก็ mark ชุดนี้ไว้นิดหนึ่งครับ อันนี้คือดีกรีที่หนึ่งดีกรีที่สอง ดีกรีที่หนึ่งดีกรีที่สองเราไปดู time frame day ครับ มาดูในส่วนของตัว time frame day segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามแต่พอดูใน day เนี่ยมันเหมือนโครงสร้างราคามันเริ่มมีความใหญ่นะ ผมให้น้ำหนักของการย่อเป็น x หรือ segment ที่สี่มากกว่านะครับ ซึ่งมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นแค่ขาแรกเทียบระยะเวลานิดนึงนะครับและเวลาแต่ถามว่าถ้าเป็น impulse เนี่ยสี่ควรใช้เวลาน้อยกว่า แต่ตอนเนี้ยอ่าสามมันไม่ได้เป็นคลื่นขยายไงนะครับ ผมก็เลยให้น้ำหนักของเคสนอน ซึ่งมันอาจจะเล่นคล้ายๆกันประมาณสิบเก้าวัน ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับสิบหกวันนะครับ ก็อาจจะเหลือเวลาแค่อ่าไม่กี่วันนะ อีกไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นก็ถามว่าจบได้ไหมก็อาจจะจบได้เช่นเดียวกันนะ พอดูใน time frame day เนี่ยเหมือน loop โครงสร้างภายในอาจจะจบได้เช่นเดียวกันนะ เพราะในเรื่องของระยะเวลาระยะเวลาระยะทางใกล้เคียงกันนะ แต่ไซส์มันดูเล็กไปนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการแรงขายก้อนเนี้ยนะครับ กับเนี่ยกับก้อนเนี้ยสังเกตเห็นไหมถ้าเป็นสีเล็กที่เป็นดีกรีเดียวกันที่เทียบสองหรือ B ตรงนี้หนึ่งหรือ A ตรงเนี้ยไซส์มันควรจะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นพอลองซูมดูตรงนี้ ถ้ามีการขึ้นต่อเลย ถ้าระวังไอไอสามหรือ C นี่อาจจะไม่จบ ยังไม่ได้เข้าสู่ สี่ เอ็กซ์ ในโครงสร้างในภาพย่อย ให้ระวังเคสนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราตามชุดนี้ต่ออย่างชุดที่ rebound ชุดนี้ อันนี้จะเป็นการจบของสารที่ไม่จบก็คือขึ้นต่อเนี่ยอาจจะหาจังหวะในการเข้าซื้อ ส่วนเคสที่มันเป็นการย่อลง เดี๋ยวเราไปดูข้อควรระวังนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นขา A และเป็นขา B ขา C ก็ได้ แต่ไซส์มันอาจจะเริ่มมีความใหญ่นะครับ เพราะดูจาก time frame week อะมันเป็นไปได้อยู่นะครับ ที่จะเป็นตรงนี้ใช้เวลากี่สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์อ่ะใกล้เคียงกันหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์โอเค ก็อาจจะจบได้เหมือนกันโอเค เพราะฉะนั้น ตามชุด rebound ชุดนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้มองได้สองไอเดียคือไอเดียที่หนึ่งนะก็คือจบแล้วหนึ่งหรือ A สองหรือ B ขึ้นสามหรือ C นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นย่อสี่หรือ X จบแล้วนะครับกำลังขึ้นขาห้าหรือ A อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งนะครับ ก็คือขึ้นห้าหรือ A ไอเดียที่สองก็คือเคสที่ยังไม่จบเอ้ยโทษทีครับเคสที่เป็นเคสของ poly ด้านในของสามหรือ C ที่ไม่จบ ตรงนี้อาจจะเป็นเคสสีดำก็คืออะไรครับ เป็นหนึ่งหรือ A ย่อสองหรือ B ขึ้นสามหรือ C นะครับ ประมาณนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นในทิศทางขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เราซูมเข้ามาดูชุดนี้ จุดเริ่มต้นอยู่ที่สองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ ไปดูว่าโครงสร้างขาลงตรงนี้จบหรือยัง ซึ่งตอนนี้ระยะทางเริ่มใหญ่แล้วนะ ผมมองว่าชุดนี้น่าจะจบแล้วแหละ ตอนนี้กำลังน่าจะอยู่ใน cycle ใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่รู้นะว่าจะเป็น poly สาม segment อย่างนี้แล้วจบแล้วขึ้นเลยไหม หรืออะไรครับหรือจะเป็นห้า segment ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น triangle ก่อน ก็ยังลีลาต่อแล้วค่อยขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็ตามต่ออาจจะอยู่ในโครงสร้าง sideway ต่อหรือขึ้นต่อได้เลยนะครับ ถ้าเป็นโครงสร้าง sideway ต่อขา short ก็ดักตบ short ได้ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างที่ขึ้นเลย ขา short ต้องระวังนะครับกลับไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับ มาเรามาดู time frame สี่ชั่วโมง โครงสร้างของราคาชุดนี้ที่เราตามก็คือ ตอนนั้นเราตามเป็นอะไรครับ A B อันนี้คือขา C ใช่ไหม นี่คือขา A นี่คือขา B นี่คือขา C ถ้าตอนนี้มันเหมือน poly สาม segment เหมือนกันนะ คือ triangle A B C A B C A B C เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น A แล้วมี B B C นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจบจุดนี้ผมมองว่าถ้ายังไม่ได้เบรกแนวต้าน high เดิมที่ประมาณ สองห้าสองแปด สองห้าสามหนึ่ง อาจจะไปลุ้นย่อได้สักเที่ยวหนึ่ง ซึ่งตรงนี้อาจจะขึ้นในรูปแบบของ zigzag เพราะฉะนั้น target ในการขึ้นชุดนี้นะครับ ก็คือ A ย่อ B เนี่ย ถ้าจบตรงนี้ก็คืออาจจะหวังที่ประมาณ สองห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์เจ็ด เป็นโซนแนวต้านที่อาจจะย่อหรือพักตัวได้ หรืออาจจะไปได้ถึง สองห้าสองสอง นะในการดักเล่น short สั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าจบตรงนี้นะครับ ภาพระยะกลางก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึงว่าตรงนี้เป็นการขึ้น cycle ใหม่เลยไหมที่ สี่ หรือ x จบก็ขึ้น ห้า ถ้าตรงนี้จบขึ้น ห้า หรือ A ใช่ไหมตรงนี้อาจจะเป็น A B C X A B C หรืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งที่ย่อสองเพื่อไปต่อหรืออาจจะเป็น non ต่อนี่เราค่อยไปค่อยไปไล่ชุดนี้อีกทีหนึ่งเพราะนั้นค่อยๆตามเทรนชุดนี้ก่อนไปแล้วว่ามันจะจบไหมซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เทรนชุดนี้อาจจะไม่จบ เพราะนั้นอาจจะลุ้นขึ้นต่อได้ แต่อาจจะเล่นย่อสั้นๆได้นะครับเพื่อลุ้นว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้ขึ้นไปเป็น A B C ก็ลุ้นเล่นย่อเพื่อลุ้นเล่นขา X เมื่อขึ้น A หรือถ้าตรงนี้เป็นโครงสร้างของ Impulse หรือหรือ Diagonal หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ลุ้นขึ้นขาห้านะครับแต่ถ้าเป็นแค่ non มันอาจจะแค่ A B C แล้วพักแรงก็ได้ อันนี้คือข้อโชคดีของคนที่เล่น short ชุดนี้ แต่ภาพระยะกลางขา buy ได้เปรียบภาพระยะสั้นอาจจะดักเล่น short สั้นๆได้นะครับ เพราะนั้นโอเคเราได้แล้ว ตรงนี้เดิมว่าเราตามว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยโครงสร้างราคามันแบ่งออกมาแล้วว่าตรงนี้เป็นขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C นะ A B นะครับแล้วนี่คือ C นี่แยกออกมาแล้ว ซึ่ง C ตอนนี้มีโอกาสจบนะอาจจะเข้าสู่เคสของขา D ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นขาแรกของ D หรืออาจจะเป็นการขึ้นใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดผมก็เลยมองว่าตัวทองคำนะถ้าราคามีการขึ้นต่อโซนแนวต้านตรงนี้ สองห้าศูนย์แปด หรือตีสองห้าศูนย์เจ็ดก็ได้ สองห้าหนึ่งสี่ เป็นโซนที่มีโอกาสที่อาจจะย่อพักตัวนะอย่างน้อยๆก็คือลุ้นอะไรครับลุ้นขา X เนี่ยถ้าเป็น X ก็คือจะเป็นเคสสีส้มก็คือย่อแล้วไปต่อแล้วตรงนี้อาจจะย่อให้สักรอบหนึ่งแต่ถ้าตรงนี้โชคดีมันเป็นแค่เคสของขา A ที่เป็นซีรีส์สาม segment ตรงนี้อาจจะย่อ B ซึ่งถ้าย่อ B เนี่ยอาจจะย่อมาถึงตรงโซนนี้หรือโซนนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเพราะนั้นใครที่ short ก็อาจจะวางทุนลุ้นต่อนะครับเล่น short ก่อนสั้นๆที่โซนนี้ ส่วนถ้าย่อมาตรงนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะเพราะว่าโครงสร้างของเทรนชุดนี้ถ้าไปถึงตรงนี้ย่อจริงๆมันอาจจะย่อตื้นกว่านี้ ตรงนี้อาจจะคาดหวังในการย่อของอะไรครับ ถ้าตรงนี้เป็น A B เนี่ยตรงนี้เป็นขา A แล้วลุ้นตรงนี้เป็นขา B เพื่อลุ้นขึ้นขา C แทน หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของการย่อเพื่อลงต่ออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ารอภาพใหญ่ในเฉลยเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของทองคำนะถ้าขึ้นมาแนวต้านตรงนี้ สองห้าศูนย์แปด สองห้าหนึ่งสี่ ผมมองว่าอาจจะวางในการ sell short สั้นๆได้นะครับคาดหวังอาจจะย่อคล้ายๆโซนสีเขียวหรือโซนสีน้ำตาลได้นะครับก็คือขอบเขตของ X หรืออาจจะไม่ถึงแต่เล่นสั้นๆได้แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อนิดเดียวให้ระวังนะอาจจะไปต่อของเคสนอนก็คือสองห้าหนึ่งเก้า สองห้าสองเจ็ดอ่ะตรงนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อไปพักตัวของ B ได้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเล่น short อาจจะเล่นสั้นๆไปก่อนส่วนถ้าย่อ buy เนี่ยน่าสนใจนะครับอยู่ที่ว่าตรงนี้อาจจะเป็น A B C และ X เนี่ยค่อยหาจังหวะเข้าแต่ระวังนิดนึงถ้าตรงนี้มันเป็นแค่ A วงเล็บใช่ไหมมันไม่ได้ย่อ X นะก็คืออย่าลืมว่าอันนี้เป็นเทนชุดเดียวกันเปลี่ยนสีแล้วกันอันนี้คือดีกรีที่ใหญ่กว่าคือขา A นะครับแล้วก็ตรงนี้มันย่อ B แทนเนี่ยมันจะย่อได้ลึกแค่นั้นเอง X ที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะโดนลากได้เพราะนั้นให้ดูดีๆแต่ถ้าตรงนี้มันจะเป็น A B C X อันนี้คือตระกูลเดียวกันเนี่ยมันขึ้นต่อได้เลยแต่ถ้าเป็น A B C สีฟ้ามันคือคนละชุดมันจะย่อได้ลึกกว่าแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาดูโซนรับนะถ้าเราเกิดว่าราคาย่อลงมาตรงโซนนี้อาจจะเล่นรอบเด้งได้นะครับสองสี่เก้าสี่ สองสี่เก้าเก้าตีซะสองพันห้านะครับแล้วก็โซนนั้นถัดมาก็คือสองสี่เจ็ดแปดนะครับอันนี้คือลุ้นถึง B เลยนะสองสี่เจ็ดแปด สองสี่แปดห้าประมาณนี้นะครับสำหรับแผนตัวทองคำเดี๋ยวดูรอบของ Sto นิดนึงในส่วนของตัวรอบ Sto ตอนนี้สี่ชั่วโมงอยู่ในโซน overbought นะครับยังยังไม่รู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับยังไม่รู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านในส่วนของ time frame day ก็อยู่ในโซน overbought โอเคเพราะนั้นตอนนี้ยังลุ้นยังลุ้นไปต่อได้นะครับลุ้นไปต่อได้สั้นๆแล้วก็ส่วนภาพระยะกลางถ้าชุดนี้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไป overbought แล้วโอเคน่าน่าจะประมาณนี้ก็คือเป็นแผนเดียวกันก็คือรอรอดูที่ขา C ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าเว้นแต่ชุดนี้มีการขายลึกลงมาก็อาจจะเข้าสู่เคสของขา B นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสของนอนก็ไม่ควรย่อหลุดตรงโซนนี้สองสี่เก้าหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเป็นเคสนอนเราก็ถ้าไล่ซื้อในเกณฑ์ที่ดีก็ต้องไล่ซื้อตรงโซนตื้นๆตรงนี้ขอบเขตของ X อยู่ประมาณสองสี่เก้าเก้า สองห้าศูนย์หนึ่งโซนประมาณนี้หรือตีซะสองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์หนึ่งนะครับขอบเขตของนอนในการย่อที่ดีนะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าขาตรงนี้จบหรือยังที่ขึ้นมานะถ้าหนึ่งชั่วโมงปิดแดงก็มีโอกาสที่อาจจะจบ ประมาณนี้ครับแผนตัวทองคำก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นไอเดียมุมมองในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆได้อยู่นะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ